สวัสดีครับเราจาภาษาชาวบ้านเป็นรายการถ่ายทอดสดๆออกจากสวนบางนาเป็นกิ่งไก่สวนไผ่หวานน้องโดนคือเก่า มื้อนี้มาตามล่าหาความยุติธรรม เกี่ยวกับกรณีที่ผมได้ยื่นหนังสือ ร้องเรียน ไปถึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ตั้งแต่วันที่สามตุลาคมที่ผ่านมา ก็ปรากฏว่าจนฮอดมื้อนี้ ยังบ่มีความคืบหน้าและก็เคลื่อนไหวใดๆทั้งสิ้น บ่รู้ว่ามันสิสอบ อีหยังกันนักกันหนา คำตอบบ่มีเลย นี่สี่สองเดือนแล้วครับ นี่สี่สองเดือนแล้ว ผมก็ฝาก สิเฮ็ดหยังก็เฮ็ด เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ชาวบ้านกำลังให้ความสนใจ แล้วก็อีกเรื่องนึง เมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกาที่ผ่านมา ผมได้ไปยื่นหนังสือขอให้แต่งตั้งกรรมการสอบสวน วินัยดาบตำรวจธนศักดิ์แสงทอง ดาบตำรวจธนศักดิ์แสงทอง อยู่สภ.ใดบ่รู้ กรณีที่นำประวัติ ของผม เกี่ยวกับการเล่นการไพ่พนันผสมสิบ ผมยื่นไปหลายคนครับ นี่มีหลายคนที่ยื่นไป แต่ว่าสิ่งที่ผม อยากถาม คือในกรณีที่ผมยื่นไปแล้วไปยื่นอยู่ที่สำนักงานตำรวจ พอยื่นไปแล้ว เลขรับหนังสือบ่มี บอกว่าตอนนั้นเดี๋ยวขอพิจารณาก่อน เจ้าหน้าที่ผู้รับเรื่อง ขอพิจารณาก่อน ปรากฏว่าเมื่อนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าเป็นเวลาสิบสองมื้อแล้ว เลขรับหนังสือยังบ่มีบ่รู้ว่าได้รับหนังสือหรือบ่ได้รับเพราะว่าบ่มีเลขรับ บ่แน่ใจว่า รับหนังสือผมไปแล้วสิเอาไปทิมหรือบ่ก็บ่รู้แต่ว่าผมรู้แต่ว่าบอกว่าสิเอาเลขรับมาให้ผม ยื่นหลายฉบับครับ ยื่นหลายคน ผมก็ใช้สิทธิ์ตามของผมมันละ ผมก็ใช้สิทธิ์ตามของผม ก็ยื่น พันตำรวจโทพิริยา ยื่น ผู้กำกับเมืองอุดรธานี ยื่นหลายหม่อง หลายคน ต่างกรรมต่างวาระกันไป พิสูจน์กันไป ความล่าช้าคือความอยุติธรรม ตามหา สิตามหาไปเรื่อยๆ แต่สิเว้ายุ่งสิล่ะ เพราะว่าผมมาคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้อง อีกเรื่องหนึ่งที่ผมค่อนข้างที่สงสัย ผมสงสัยนะ ผมสงสัยเกี่ยวกับกรณีที่ มีเพจเพจหนึ่ง อยู่ใน เฟซบุ๊ก ใส่ชื่อว่าสืบสวนอุดรสืบสวนอุดร ถ้าคนอื่น ถ้าคนอื่น ประชาชนส่วนใหญ่เข้าใจคือเข้าใจคือผมแหละสืบสวนอุดรสืบสวนอุดรจะแต่งจะแสดงว่าอันนี้จะน่าสิเป็นของเกี่ยวกับกลุ่มสืบสวนสภ.เมืองอุดรธานี ใส่เฟซบุ๊ก สื่อสืบสวนอุดรสืบสวนอุดรแล้วก็มากล่าวหาโจมตี ออกข่าวออกข่าว ออกข่าวเลี่ยนข้าราชการตำรวจพี่น้อง เสมือนหนึ่งเป็น เจ้าหน้าที่ตำรวจ หรืออาจจะเป็นของหรืออาจอาจหรืออาจจะเป็นของท่านผู้การที่บัญชาลงมาก็ได้เพราะฉะนั้น นี่คือประชาชนเห็นต่าง ประชาชนเห็นต่างแต่ว่าสืบสวนอุดรสืบสวนอุดร ออกมาแถลงข่าว นอกจากแถลงข่าวแล้วไปโพสต์เฟซบุ๊ก ด่าชาวบ้านที่บ่เห็นด้วยด่าชาวบ้านที่เห็นต่าง เข้าใจอยู่ดอกว่าสืบสวนอุดรสืบสวนอุดรน่ะ ท่านเป็นผู้มีอำนาจท่านเฮ็ดหยังก็ได้แต่ว่ามันต้องอยู่ในกรอบกฎหมาย แต่ว่าลักษณะที่เกิดขึ้นที่ เริ่มมีการต่อสู้กันมา ทั้งความถูกต้องและความบ่ถูกต้อง การต่อสู้กันขึ้นมานี่เป็นของ ระหว่างภาคประชาชน แต่ว่าเป็นหยังเจ้าหน้าที่ตำรวจขึ้นด่าหนาออกมา มาว่าพวกผม อย่างเศษเสียสาดเสียสาดเสียเทเสียต่างๆหน้าหน้า กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย พวกผมมองในฐานะภาคประชาชน มององค์กรของพวกท่าน บ่มีระเบียบบ่มีวินัย ผู้ใดอยากด่าคนอื่นก็ด่า ผู้ใดอยากว่าผู้ใดก็ด่า ซึ่งมันว่าน่าสิเกิดขึ้นในองค์กรของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผมมีหลักฐานพยานหมด ขณะเดียวกัน ในเฟซบุ๊กน่ะ มีตำรวจหลายนายถ่ายรูป แล้วก็เป็นรูปปืน สิ่งเทียมอาวุธหรือสิเป็นหยังกระสร้างให้เบิ้งแล้วเป็นรูปปืน เอามาเป็นหน้าโปรไฟล์ กรณีที่เกิดขึ้นต่างๆแล้วนี่ประชาชนบ่กล้าแต่ว่าตำรวจกล้าเฮ็ด แม้แต่การ โพสต์ ความเห็นต่างของภาคประชาชนพวกท่านก็ด่าหน้าออกมาเลย มันบ่มีระบบระเบียบวินัยอิหยังผู้ควบคุมพวกท่านเลยแม่นบ่ ผู้ใดสิว่าจังไดผู้ใดสิเฮ็ดจังไดก็เฮ็ดเลยแม่นบ่ สักแต่ว่ามีอำนาจ สักแต่ว่าอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดไป นอกจากนั้นแล้ว ไอ้ตัวสืบสวนสืบสวนตัวสืบสวนอุดรสืบสวนอุดรเนี่ยนะ ผมจะให้พวกท่านเบิ่งอีก อ่ะ ที่นี่ในกรณีของผมอีกกรณีหนึ่ง ความเห็นต่าง ของผมกับพวกท่าน ผมยื่น ออกไป รถไม่อัด ผมขนไม่อัดยื่นออกไปห้าสิบเจ็ดเซนติเมตร พวกท่านด่าด่ามาด่าผมว่าผมว่าเฮ็ดผิดแล้วบ่ยอมรับผิด ผมบอกว่าผมยอมรับผิดแล้วไงแล้วผมก็สิเสียค่าปรับคือบ่อยากให้ผมเสีย แต่ว่ามาเบิ่งของ รถสภ.เมืองอุดรธานี สภ.เมืองอุดรธานีเบิ่งลักษณะ การขนของ บ่มี อีหยังคุ้มเลย รถบ่มีทะเบียน รถบ่มีทะเบียนจริงซี่เป็นหยังคือเฮ็ดได้ รถบ่มีทะเบียน ผมยื่นสอบแล้ว อันนี้เป็นหยังคือเฮ็ดได้ ไอ้ที่ยื่นออกไปเนี่ย ที่สูงกว่ารถเนี่ยแล้วก็บ่คุ้มบ่หยังอีก คือเฮ็ดได้ สิ่งต่างๆเป็นหยังคือ พ่อประชาชนเฮ็ดเล็กๆน้อยๆเนี่ยผิดไปหมด ที่เจ้าของเฮ็ดน่ะบ่มีเกิดความละอาย ไอ้ที่พวกที่เฮ็ดน่ะบ่มีความละอาย ขนของก็จักสิขนของไปใส่บุตำรวจบ่ได้ย้ายสอนอดอก อันนี้สิมันลักษณะขนของขนตู้เย็นให้เมีย ให้ลูกเอาไปใส่ธุรกิจ ส่วนตัว เอาไปใส่เป็นภารกิจส่วนตัวสภ.เขาบ่มีย้ายเขาอยู่หันละ แต่ว่านี่รถราชการ อันนี้รถราชการอันนี้กะละมังอันนี้ถังอันนี้ตู้เย็นอันนี้โต๊ะขายของ โต๊ะแผ่นพับขายของ บัดที่ประชาชนเฮ็ดผิดเล็กๆน้อยๆสิเอาเป็นเอาตาย ที่ของเฮ็ดผิดจะจะ มันสิปกป้องกัน ลองปกป้องกันเอาไปเอามากัน ช้างตายทั้งตัวเอาใบบัวปิดกระบมิดดอก พวกผมแห่งสิเกิดกระแสต่อต้านขึ้นพวกท่านขึ้นมาหลายขึ้นหลายขึ้น เพราะว่าการตั้งด่านของพวกท่านซุมื้อนี่ บ่ได้รู้สึกรู้สากับความเดือดร้อนของภาคประชาชนเลย แห่งหลายขึ้นหลายขึ้น อีกเยอะเรื่องหนึ่ง มือว่านนี่ บ่เป็นมือว่านนี่มือก้อน มือก้อนนี่ย่ำขึ้นประมาณสามสี่ทุ่มนั่นแหละ พันตำรวจโทพิริยาผมเอ่ยชื่อเพิ่นได้ พันตำรวจโทพิริยา เจตวรานนท์เพิ่นเป็น น่าจะเป็นสวป อยู่ที่ยะลิงปัตตานีได้โทรมาหาผม พันตำรวจโทพิริยานี่คือเป็นนายตำรวจที่ผมแจ้งความจับ แจ้งความดำเนินคดีว่ามันแจ้งความจับแจ้งความดำเนินคดีข้อหาหมิ่นประมาท อยู่ที่สภ.เมืองหนองบัวลำพู ตอนแรกเพิ่นบ่เข้าใจ เพิ่นที่เพิ่นโพสต์ลงไปว่าโง่อวดฉลาด แต่ว่าหลังจากที่ เพิ่นได้รู้ว่าผมได้ไปแจ้งความแล้วเพิ่นก็ไปไล่ไปไล่ประวัติผมเบิ่งอันนี้คำเว้าของเพิ่นไปไล่ประวัติผมเบิ่งแล้วว่า จริงๆนะเพิ่นได้ผิดพลาดไปแล้วแต่ว่าเพิ่นโทรมาหาผมเพิ่นโทรมาขอโทษ แต่ว่าเพิ่นบ่โทรมาให้ขอให้ถอนแจ้งความ เพิ่นว่าก็ผมก็ใช้สิทธิทางกฎหมายก็ใช้ไปบ่เป็นหยังดอกแต่ว่า เพิ่นบ่มีเจตนาลมณ์จังซั่นแต่ว่าเดิมที่เพิ่นอาจสิบ่ได้เบิ่งคลิป หรือว่าบ่ได้ศึกษาประวัติผมก็เลยเฮ็ดให้ มีการสื่อสารกันผิดๆออกมาก็ขอโทษผมก็ว่าบ่เป็นหยัง ในส่วนกระบวนการก็ว่ากันไป แต่ว่าในส่วนรู้สึกความรู้สึกส่วนตัว ก็ดีใจที่เพิ่นสิมาเยี่ยมสภ.เมืองหนองบัวลำพูในเร็วๆนี้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เพิ่นแสดงออกมาแต่ว่ายังอีกหลายคนคนที่เอาประวัติผมออกมานั่นล่ะ ผมอยากเห็นให้เป็นกรณีตัวอย่างเอาเบิ่งสติกเกอร์ เรื่องมันสะดุดนั่น มันก็สะดุดธรรมดามันบ่บ่เป็นหยังดอกคนอื่นสะดุดอาจสิเป็นเพราะเน็ต คือคันเว้าของผมออกไปเนี่ยท่านก็เบิ่งไปบ่เป็นหยัง ของผมมันบ่สะดุด นะบ่ต้องไปสนใจ อันนี้สติกเกอร์ มันเฮ็ดให้การถ่ายทอดสดมันเสียจังหวะ ไอ้คนที่อื่นสะดุดของเขาก็สะดุดไปบ่เป็นหยัง อันนี้สติกเกอร์ให้ไปเฮ็ดเอาเอง ผมบ่เฮ็ดให้แล้วบ่ขาย ไปเฮ็ดเอาเองค่าใช้จ่ายเท่าใดไปโทรถามร้านเอาเอง ถ้าเป็นอยู่แถว อุดรก็ไปร้านบางกอกพลาสติก อยู่ติดติดกันครับใกล้ๆกับโรงแรม เจริญโฮเทล ถ้าเป็นอยู่ทางนครปฐมไปร้านป้ายหอมหวนร้านโฆษณาร้านป้ายหอมหวน นะ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งอันนี้เป็นสติกเกอร์ผมว่างามนะ
ก็ได้ครับพี่น้องครับบ่ว่าจะเป็นในผักกาดขาวปลีเขียวปลี
แต่ว่าผมสิบอกว่าอีกอย่างหนึ่ง ถ้าตำรวจที่จับว่า ติดเปลี่ยนสติกเกอร์ให้จับแล้วก็ให้เขียนข้อหามาชัดเจน ให้จับถ้าสิเขียนจับก็จับไป
ออกมาเลือกดูเลือกซื้อกันได้ครับ
เอารถขายยามา
ครับพี่น้อง
เดี๋ยวให้รถขายยาผ่านไปก่อน
ไปหว่านไปปลูกอยู่ไฮ่อยู่นาย่ามลงหน้าเกี่ยวเขา พี่น้องต้องการเมล็ดพันธุ์พืชผักชนิดต่างๆไปปลูกไปหว่านที่ไร่ที่สวนก็ขอเชิญชวนออกมาซื้อกันได้ วันนี้เราได้นำเอาเมล็ดพันธุ์พืชผักชนิดต่างๆมาจำหน่ายจนถึงบ้านไม่ว่าจะเป็นเมล็ดผักกาดขาวปลีเขียวปลีเมล็ดผัก
ครับ อ่าสติกเกอร์อันนี้ เท่าที่ผมศึกษาเบื้องแล้วบ่ได้ผิดกฎหมายอีหยัง แต่ว่าคันตำรวจสิหาเรื่อง ถ้าเขาสิเขียน ก็ให้เขาเขียนมา ใบสั่งนะ ให้เขียนมา แล้วเขาก็มาต่อสู้กันทั้งข้อกฎหมายว่าผิดจังใด หรือมันผิดตับเขา นั่นแหละลองเบิ่งติดเลยครับ ติดให้มันทั่วประเทศเลย ติดให้มันรู้ว่าประจานมันไปเลย เอาผมจะพาไปเบิ่งที่ดินที่ ที่สร้างศูนย์เรียนรู้อ่ะเชิญครับ ผมจะพาไปเบิ่งสร้างศูนย์เรียนรู้ และก็ สร้างศูนย์ บรรเทาทุกข์ ศูนย์รับเรื่องเล่าร้องทุกข์ของ พ่อแม่พี่น้องของผมนี่แหละ ซึ่งสิสร้างขึ้นบริเวณนี่แหละครับ นี่เป็นบริเวณที่สิสร้างนะครับ เอาพ่อหลบแดดหลบฝน จังที่ผมเคยบอกอะครับ ว่าสิเอา สิเลียนเชิญเจ้าหน้าที่ทั้งศูนย์ดำรงธรรมหรือเจ้าหน้าที่ผู้ที่รู้กฎหมายอะครับ หรือว่าเป็น ของ ถ้ามีถ้ามีเจ้าหน้าที่ของศาลแห่งดี รวมถึง สภาทนายความหรือทนายความคนที่เพิ่นที่ มีความพร้อมหรือว่ามีความเสียสละหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมานะครับอาจจะเป็นเริ่มแรกอาจจะผมจะเปิดเป็นอาทิตย์ละเทือซะก่อนสิมีหมองนอน สิมีโรงนอนให้โรงนอนกับบ่เอาง่ายหรอกครับมันประมาณนี้ละ เอาอำนวยความสะดวกคนที่คนที่มา คนที่มา บ่ได้รับความเป็นธรรม เขาบ่ถึงข้อกฎหมาย อาจจะมีเล็กๆน้อยๆเป็นกองทุนซอยเหลือพวกท่านไป ถ้าถ้าเป็นไปได้ในโอกาสหน้านะครับว่าสิเฮ็ดจังไดแน่ก็สิปรึกษาหารือกันเดี๋ยวนี้ผมกำลังให้สิไปรบกวนทั้งโยธาเพิ่นให้มาเขียนแบบให้ ส่วน ประเมินราคาค่าก่อสร้างจังไดเดี๋ยวผมสิแจ้งให้ทราบอีกทีนึงอันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่ง ที่ผมว่าผมน่าสิเฮ็ดแล้วก็เฮ็ดได้ดีพร้อม ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมผมคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องแต่ว่ามันบ่แม่นแต่การคัดค้านการตั้งด่านที่บ่ถูกต้องแล้วบัดนี้ คนประชาชนจำนวนมากจำนวนมาก ที่เขาบ่ถึงกระบวนการยุติธรรม ได้รับความเดือดร้อน บ่มีที่เพิงบ่มีที่ปรึกษาอย่างน้อยๆเฮาก็มีสถานที่ให้คำปรึกษา ให้เพิงให้เขาเพิงสามารถเพิงเฮาได้ นี่แหละครับเป็นส่วนหนึ่งที่ก็เฮ็ดงานอยู่ตอนนี้บ่ได้ท้อถอยบ่ได้ท้อแท้ แต่ว่าก็ขอบคุณพี่ชงโคชูมั่นคุณวสินีซิกเกอร์คุณดาราสมคล่อง แล้วก็ ไทวอน คุณไทวอน ที่อยู่ทั้งประเทศอังกฤษ พี่ชงโคชูมั่นอยู่ เยอรมัน คุณวสินีก็อยู่เยอรมันที่ อนุเคราะห์สมทบเงินก้อนแรกเข้ามาเป็นจำนวนเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทต้องขอบคุณหลายๆ ก็สิเก็บสิเปิดบัญชีไว้แล้วก็สิเก็บไว้สิเฮ็ดบัญชีอย่างตรงไปตรงมาสามารถตรวจสอบได้แล้วก็สิขึ้นป้ายไล่ชื่อใหญ่ๆให้เพิ่นพร้อม อาอาคารนี่ผมสิใส่ชื่อขออนุญาตพี่ชงโคเด้อ อาคารผมสิใส่ชื่ออาคารชงโคชูมั่น ขออนุญาตใส่ชื่อเพราะว่าเพิ่นเป็น เพิ่นเป็นผู้เริ่มต้นให้ผม จะขออนุญาตใส่ชื่ออาคารชงโคชูมั่น ก็คือสิบ่เป็นหยังดอกเนาะเพราะว่า อ่าโดยวัตถุประสงค์แล้วเฮาก็เฮ็ดเพื่อพ่อแม่พี่น้องเฮาผู้อื่นก็บ่น่าสิมีปัญหาอีหยังดอกเฮาก็มีวัตถุประสงค์เดียวกัน เนาะเอา พอได้รับ พอสมควรแล้วล่ะมื้อนี้มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะบ่ไปไส ก็สิต้อนรับ ผมมีแขกมาจากจังหวัดนครปฐมที่เดินทางมาหาบ่รู้ว่าเรื่องเล่าไหนสิ คันมีโอกาสก็สิถ่ายทอดสดให้ฟังกันขอได้รับความขอบคุณครับจากผมนายเกรียงไกร ไทยอ่อนขอบคุณครับสวัสดีครับ